Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยทำข้าวหมกเป็ดนะคะ เป็นเป็ดเจนะคะ เป็ดพะโล้เนาะ แล้วก็เอามาทำเป็นข้าวหมกนะคะ ทำเป็นข้าวหมกก็อร่อยไม่แพ้กับข้าวหมกไก่นะคะ ไม่แพ้กัน เนาะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเนาะตัวเนี้ยพี่อ้อยใช้ซอสตัวเดียวกับที่พี่อ้อยทำข้าวหมกไก่นะคะ เราเอามาหุงเนาะตัวนี้จะเป็นแบบหุงเพราะวันนั้นพี่อ้อยทำคลิปไปเป็นแบบผัดนะคะ อันนี้เป็นแบบหุง ใส่หม้อหุงข้าวนะคะ สุกแล้วเดี๋ยวไปจัดใส่จานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ จัดจานกันค่ะ เขาส่งมาไกลนะคะ หอมก็เลย จะแตกๆหน่อย แต่ก็หอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวหมกเป็ดนะคะ ไม่ใช่ข้าวหมกไก่นะอันนี้เป็นข้าวหมกเป็ดนะคะ เป็นตัวเนื้อเป็ดพะโล้นะคะ เอามาทำเป็นข้าวหมกก็อร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ